ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อสิพาท่านผู้ชมเดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับน้องเปาเนาะ ได้ยินน้องเปาว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นหมากับลิงว่าซั่นย่างออกมาค่ะ ย่างออกมาจากดอนปู่ตาเนาะท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขเพิ่นค่ะหมาก็เว้าได้ลิงก็เว้าได้ว่าซั่นบอกเลขเพิ่นเลยบอกเลขหางเดียวเน้นๆค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาให้น้องเปาเว้าให้ฟังเนาะเดี๋ยวจ่าป้อสิไปสอบถามตัวเลขกับน้องเปานำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดี
เปาบุญ
ะ
ครับน้องเปา
จิ้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเปาสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาติดตามตัวเลขกับน้องเปาครับ อาฝันแนวไหนครับน้องเปาเว้าสู่ FC ฟังเลยครับ
ฝันว่าเห็นลิงครับ
เห็นลิง
ครับ
ครับ
ลิง ลิงเจ้าปู่ครับ
ลิงเจ้าปูโอ้
ครับ
ครับมาแต่จังไหนล่ะครับน้องเปา
มาแต่ภูครับ โตใหญ่ครับ
โอ้
ตัวใหญ่เลยใหญ่ซ้ำไหนครับ
อืม นิดหนึ่งครับ
นิดนึง
มาแต่ภูว่าซั่น
ครับ
ใหญ่นิดนึงอ่ะ FC
แล้วก็ไปพ้อหมาดำครับ
หมาดำอีก
ครับ
ครับ
แต่ว่าหมาดำมันเป็นตาแดงครับ
หมาดำตาแดง
ครับ
ครับ
มากันสองคนเลยครับ
ครับ
สองตัวครับ มากันสองคนครับ
ครับ
โอ้
อีกหมา ตัวนั้นก็เป็นตัวผู้
ว่า
ตัวหนึ่งก็เป็นตัวเมียครับ
โอ
อืม้
หมามากันสองตัว
ครับ
ครับ แล้วเพิ่นก็เอาเลขมาให้
ใครเอาเลขมาให้ครับ
เพิ่นน่ะ หมากับลิงครับ
หมากับลิง
ครับ
อืม เอามาแนวไหนล่ะครับ
ก็เพิ่นก็บอกที่ว่า
บอกเลย
ครับ
เอาเพิ่นบอกตัวไหนครับสามตัวหรือสองตัวครับ
สองตัวครับ
สองตัวตัวไหนครับ
64ครับ
64
ครับ
ครับผม เป็นไรอีกครับอันนี้
แล้ววิธีการเพิ่นก็บอกให้ผมว่า ให้มันหมานนะครับ
มันมาเลย โอ้มันเว้าไรเป็นเว้าเป็นเสียงคนหรือเป็นเว้าเสียงหมาหอนหรือฟังเสียงอันนั้นนี่ออกบ่หรือจังไดครับ
ฟังเสียงออกครับ
ฟังเสียงออกเอาเว้าลองเบิ่งลองเบิ่งเว้าแนวไหนอันลิงเฮ็ดแนวไหน
ลิงก็เว้า ผมฟัง
ลิงเว้า
ครับ
ห้องแนวไหนลิงตัวสมมุติว่า
ลิงก็ฮ้องแอ๊กแอ๊ก
แอ๊กแอ๊ก
ครับ
อืม ครับ
ผมก็ฟังรู้เรื่องครับ
โอ้
ในความฝันน่ะน้องฟังหูเรื่อง
ว่าผม ครับ
มันบอกเป็นเสียงคนเลยแมันบอก
ครับ
ครับมันก็เป็นเสียงคนเลย
อืม
อืม
มาบอก
ครับ กับลิงครับ มันมา
มาบอกตัวใดบอกน้องบอก
หมาก็บอกแค่ตัวเดียวครับ บอกเลขหกครับ แล้วอีกหมาแล้วอีกลิงตัวหนึ่งก็บอกเป็นเลขสี่ครับ
4664เนาะ
64 64
ครับ
จับใส่เอา FC 4664สามตัวเพิ่นบ่ได้บอก
ครับ
เอาถามประบนคนอีสาน บ่าวแต้มถามเลยครับ
ไปจังไดล่ะคือเลยไปขอลิงขอหมา
ผมบ่ครับ ผมไปเล่นน้ำนำหมู่ครับ
ไปเล่นน้ำกับหมู่
ครับหมู่ก็ไปเข้าห้องน้ำผมก็ย่างไปเข้าห้องน้ำคือกันครับ ไปย่างไปในป่าครับ ก็ไปพ้อกันกับลิงกับหมาสองตัว
เพิ่นว่าเพิ่นมักตะลอนเจ้าปู่
ครับ
ได้ถามเพิ่นบ่ ถามลิงถามหมาแม่นบ่
ถาม ไปถามอยู่ครับ
บ่ใหญ่แห้งบ่
ลิงนั่นตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าหมานั่นตัวน้อยครับ
หมาตัวน้อย
ครับมีลูกนำครับ
หมาก็มีลูก
ครับตัวหนึ่งครับ
มีลูกตัวหนึ่งลิงบ่มี
ลิงบ่มีจักตัวครับ เป็นตัวพ่อครับ
น้องนี่ถามเพิ่นบ่ว่าเลขสิออกตัวใดน้องนี่ถามเพิ่นบ่
ไปถามอยู่ครับ
อืมเพิ่นก็เว้าเป็นเสียงคนเลย
ครับ
ถามลิงถามหมาเพิ่นให้คนละตัว
ครับ
ผู้หนึ่งให้หกผู้หนึ่งให้สี่
ครับ
แล้วเพิ่นบอกน้องว่ามันหมานเด้อเพิ่นว่าบ่
ครับ
อ๋อบ่แน่เล็กน้อย เต็มเนาะ
ครับผมเอาเพื่อเป็นแนวทางครับ FC ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะกับน้องเปาวุ้นจิน ความฝันครับ FC คันถามมักตัวเลข64ครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับคันถามบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ
แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อเลขหกกับเลขเก้า
ครับ ครับมันก็
ตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ 6994ก็ได้ครับ FC กลับกันเล่นอยู่ในนี่แหละครับเอาถือครับถือเลยครับนี่
ค่ะ
งวดวันที่16สิงหาคมพศ2568ครับกับน้องเปาวุ้นจินครับ
ชมเป็นตัวเลขของน้องเปาเนาะ64ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่16สิงหาคมพศ2568ค่ะ ฝันเห็นหมากับลิงค่ะบอกเลขคนละโตเนาะ ตัวหนึ่งนั่นบอก6อีกตัวหนึ่งนั่นบอก4ค่ะก็เลยจับใส่กันเนาะเป็น64เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะโชคหมานกับตัวเลขของน้องเปาค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชคมีลาภ มันค้ำสู้ มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกเพิ่นเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ